รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ Shopmania
สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะวันนี้กับแอมแล้วก็ทิวค่ะแล้ววันนี้นะเรามาพร้อมกับเสื้อที่ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำ
สวัสดีครับผม ว้า ว ถูกต้องครับ
แบรนด์ระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในสินค้าขายดีมากๆของ
อืม
Shopmania ของเรานั่นก็คือแอรอนไล
ครับผม ว้าวมาพร้อมกับเซตใหม่สีใหม่นะฮะสดใสแล้วก็คุณภาพดีเหมือนเดิมนะครับมาทั้งหมดแปดสีพาให้ดูก่อนว่ามีสีอะไรบ้างมีสีดำนะฮะน้ำตาลเข้มสีขาวนะฮะสีน้ำเงินนะครับสีกรมท่าสีเขียวสีแดงและสีเทาคุณผู้ชายใส่ได้ทุกๆโอกาสนะฮะใส่ไปที่ไหนก็เท่และข้อดีของมันคือใส่สบายมากๆครับ
ท์ ค่ะ ใช่ ค่ะมาเลย อืม โอ้โห ค่ะ ใช่ มากเลยแล้วก็อยากจะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะว่าแอบมาเป็นหนึ่งในคนที่มีอยู่ติดตู้ที่บ้าน
อืม เอ้ยคุณใช้อยู่จริงอ่า
โอ้ยคือมันใส่สบายนะแอมใส่แบบเกือบทุกวันที่เป็นวันหยุดอยู่บ้านหรือว่าออกไปเที่ยวด้านนอกนะเพราะว่าเนี่ยแมทช์ได้กับทุกชุดและที่สำคัญคือคุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ดี
ครับ อืม ถูกต้อง ถูกต้องพอผ้านะครับเป็น tea cotton นะครับที่เป็นการผสมผสานนะฮะระหว่างทางด้านของ
อืม ค่ะ
cotton แล้วก็โพลีเอสเตอร์นะครับทำให้ดูใส่สบายดูครับดูความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ความเบาสบายเพราะว่าอากาศเมืองไทยเนี่ยนะครับเป็นอากาศที่ร้อนทุกๆฤดูผู้ชายเนี่ยต้องการเสื้อยืดหนึ่งตัวที่สามารถไปตลาดได้นะฮะเดินห้างก็ได้บางทีใส่เสื้อคลุมประชุมก็ได้ใส่ได้กับขาสั้นใส่ได้กับขายาวกางเกงยีนใส่กับขับมอเตอร์ไซค์ทำได้หมดรวมไปถึงออกกำลังกายยังใส่ได้เลย
ค่ะ ดูสิสบายไหม เอ อ ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูก ค่ะ เออ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ โอ้ ใช่แล้วและที่สำคัญนะแอมชอบดีไซน์เขามากเพราะว่าเนี่ยค่ะเขาเป็นการทอที่แบบไร้ตะเข็บเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมารู้สึกระคายเคือง
อืม นี่เห็นไหม โอ้ ครับ
หรือว่ารำคาญจะใส่นั่งใส่นอนใส่อยู่บ้านใส่ออกกำลังกายก็สามารถใส่ได้
ถูกต้อง ตรงแขนเห็นไหมไม่ได้รัดจนเกินไปด้วยทำกิจก่รรมสบายมากๆเลยนะครับรวมไปถึงคอวีแบบนี้ไม่อึดอัดเลยใส่สวมใส่สบายจริงๆครับ
ใช ค่ะ อืม เออ ใช่แล้วค่ะแล้วก็เข้ากับรูปหน้ารูปทรงนะคะของผู้ใส่ได้ทุกทุกคนเลยจะเป็นค่นบอกว่าหน้าท้วมนะหน้าอ้วนหน้ากลมคือสามารถใส่เพื่อจะอำพรางเนาะแล้วก็แบบว่าเป็นที่ชี้ตาใส่ตาให้รู้สึกว่าหน้าเราวีขึ้นหล่อขึ้น
อืม ว้าวเป็นไง ใช ครับ อ่า จริงๆใส่ได้สบายมากทุกที่ทุกเวลาแล้ววันนี้ผมมาลุคแบบ
ค่ะ
biker นะกับแจ็คเก็ตยีนเท่ๆก็สามารถใส่ได้นะครับนี่เลยครับนี่อ้าวสวมให้ดูแบบนี้
อืม ค่ะ โอ้โห
วู้ฮู้เท่ไหมเท่ไหม
นี่คือสามารถเอาไป
เป็นไง
match กับลุคได้หลากหลายเลยเนาะทั้งที่เป็นเสื้อยืดแค่ตัวเดียวเหมือนเดิ่ม
อ่ะ และยังไม่พอนี่ฮะ นี สังเกตดูครับนี่โลโก้ของแท้แอโร่อย่างนี้นะฮะแบ่รนด์ดังขึ้นห้างแบบนี้ใส่กับแจ็คเก็ตแบบนี้คุณผู้ชายก็สามารถเป็นลุคเท่ๆแบบนี้ได้หรือใครที่อยากจะใส่กับกางเกงขาสั้นชิลๆไปทะเลไปร้านกาแฟหรืออยากจะบอกว่าใส่กับสแล็กมี
ค่ะ นี ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
blazer คลุมไปประชุมการทำงานแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ
ได้ ใช่แล้วซึ่งมีไซส์ให้เลือกนะคะไม่ใช่ว่าอุ้ยใส่ไป
อืม
free size หรือเปล่าไซส์มีให้เลือกถึงสามไซส์ด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
M L เอ็กซ์ แอล นะคะ M เนี่ยอกเริ่มต้นที่ สามสิบหก
ครับ
L นะคะอยู่ที่ สี่สิบ ค่ะ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อยู่ที่ สี่สิบสี่ นิ้วนั่นเองนะคะ
โอ้โห
แล้วก็สำหรับใครนะที่บอกว่าเฮ้ยไหนๆเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนโละตู้แล้วเปลี่ยนเสื้อยืดแล้วนะคะ
จ้ะ ถูกต้อง
ถ้าหากว่าคุณน่ะไปซื้อนะ ด้านนอกคุณเจอราคาป้าย สามร้อยห้าสิบ บาทแน่นอนแต่ซื้อกับเราเนี่ยบอกเลยว่าราคาเฉลี่ยมาเหลือตัวละ
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทเท่านั้น
โอ้โหไม่ต้องคิดมากเลยฮะวันนี้นะครับ
อ่า
Arrow Light มาทั้งทีนะครับมาแบบเซตใหม่เซตใหญ่นะครับแล้วก็สีสดใสนะฮะมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะสินค้าจากทาง
ค่ะ ค่ะ
Shopmania หลายๆคนซื้อไป
ได้ใช้แน่นอน
วันนี้นะครับ Arrow Light ของเรานะฮะมาพร้อมกับเซตใหม่สีใหม่นะครับแล้วมาพร้อมทั้งหมดแปดสีนะครับมีสีดำสีน้ำตาลเข้มสีขาวนะครับสีน้ำเงินสีกรมท่าสีเขียวสีแดงแล้วก็สีเทานะครับนะฮะจากราคาปกตินะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพันแปดร้อย
ค่ะ
บาทคุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเฉลี่ยตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบสี่
อ่า
บาทเท่านั้นคร
ว้า
ั
วคุณผู้ชมค่ะ
บ
บอกเลยนะว่าสีเนี่ยคือไม่ซ้ำกันเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ได้ไปเยอะขนาดนี้ต้องรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อกับเราก่อนสินค้าจะหมดค่ะ
ครับ
ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ นะคะ หรือว่าแอดมาที่ ไลน์ แอด แอส ไอ Shopmania สินค้าที่คุณภาพการันตีโดย MCOT ค่ะ
รีบโทรมานะครับ
Shopmania พร้อมส่งตรงถึงบ้านคุณกับ Arrow Light ค่ะ เสื้อยืดคอวีกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซื้อ ห้า ตัวแถมฟรี สาม ตัวค่ะ กับโปรโมชั่น แปด ตัวนี้จ่ายราคาเดียวค่ะ เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เฉลี่ยมานะ เหลือเพียงแค่ตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทค่ะ
แบรนด์ชั้นนำอย่าง Arrow Light นะครับที่การันตีเรื่องของคุณภาพให้คุณใส่สบายไม่อึดอัดครับแล้วก็ไม่มีตะเข็บด้านข้างด้วยระบายอากาศได้ดีและแห้งไวด้วยครับ
มีหลายไซส์ให้คุณเลือกนะคะ ไซส์ M ค่ะ รอบอก สามสิบหก นิ้ว ไซส์ L รอบอก สี่สิบ นิ้ว ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ รอบอกอยู่ที่ สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ใส่ได้ทุกวัน ใส่ได้ทุกโอกาสค่ะ ใส่ได้กับทุกกิจกรรม รีบเป็นเจ้าของก่อนสินค้าจะหมดที่ Shopmania ค่ะ กับโปรโมชั่นของเราวันนี้ค่ะ Arrow Light เซ็ตเสื้อคอวีแขนสั้น ผ้าทีคัตตอนนะคะ วันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ซื้อ ห้า ตัวแถมฟรี สาม ตัวในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมแล้วได้ทั้งหมด แปด ตัวในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ จากราคาปกตินะคะ สองพันแปดร้อย บาทวันนี้ค่ะ คุณรับไปในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เฉลี่ยมาเหลือเพียงแค่ตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ ใครที่สนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อกับเราได้เลยค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ค่ะ หรือว่า add มาที่ ไลน์ แอด แอส ไซ Shopmania ค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพการันตีโดย MCOT ค่ะ ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมคะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ รีบโทรให้ทันนะ เพราะว่าราคานี้นี่คือดีมากแล้วแถมได้แบรนด์ชั้นนำคุณภาพแบบนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับไม่ต้องคิดเยอะนะฮะใส่มาตั้งแต่รุ่นพ่อนะจนมารุ่นลูกอย่างนี้ก็ยังส่งต่อความเทพความเบาสบายนะครับแล้วก็ที่สำคัญซักแล้วไม่เป็นขุยสีไม่ตกแบบนี้นะฮะมีจำนวนจำกัดรีบโทรเข้ามาเลยครับ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะ เฉลี่ยมานะคุณผู้ชมลองคำนวณกันนะเหลือเพียงแค่ตัวละ
อืม ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทซื้อทั้งทีในราคานี้ได้แบรนด์ชั้นนำระดับแบบนี้คือโอ้โหคุ้ม
โอ้ ครับ แล้วซื้อทั้งทีแบบนี้คุณได้ไปทั้งหมดแปดตัวนะไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับสีน้ำตาลเข้มสีขาวนะครับสีน้ำเงินสีกรมท่าสีเขียวสีแดงแล้วก็สีเทาแบบนี้ไปแบบจุกๆเลยครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะทีนี้มาพูดถึงไซส์บ้างนะคะ
อ่ะ
หลายคนถามว่ามีไซส์ให้เลือกไหมบอกเลยนะว่ามีไซส์ให้เลือกและทุกไซส์นะจ่ายราคาเดียวนะคะ
ครับ มีอะไรบ้างอืม โอ
ไซส์ M ค่ะอกอยู่ที่
้ ครับ
สามสิบหก นะคะ ไซส์ L ค่ะ อกอยู่ที่ สี่สิบ และไซส์ เอ็กซ์ แอล อกอยู่ที่ สี่สิบสี่ ค่ะ
นี่แล้ว packaging ของเขานะฮะสวยหรูมากๆได้แบบนี้ทุกตัวเลยนะบอกถึงเรื่องของไซส์นะฮะแล้วก็นี่ครับ
อืม ใช่ ถูก ค่ะ
Aero นะครับนี่ Aero Light นะฮะบอกเลยว่าใครได้ไปอย่างนี้นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคากับที่คุณจ่ายแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วแล้วก็เอาไป match เนาะกับเสื้อผ้าได้หลากหลายคุณผู้ชมนี่นี่นี่เปลี่ยนแล้ว
อืม วันนี้เรามาแบบไหน
เราถ้าหากว่าอยากจะแบบไปทำงานนะคะลุคที่แบบว่าดูทางการขึ้นหน่อย
<laughs> ครับ อืม
ก็เปลี่ยนมาใส่นี่เป็น
ครับ
blazer นะคะ เห็นไหมคุณผู้ชม
โอ
แล้วด้านในอ่ะแอมใส่แบบเป็นสีน้ำตาลเข้มคือสวยมาก
้ จ้า
มีความแบบว่านุ่มนวลมินิมอลหน่อยๆ แล้วก็มีความเท่อยู่ในตัวด้วย
ถูกต้อง อย่างที่บอกไปว่าอากาศเมืองไทยเป็นอากาศที่ร้อนนะคุณผู้ชายใส่
ค่ะ
blazer แบบนี้นะครับคุณสามารถนี่เลยครับใส่ไปประชุมก็ได้นะฮะไปทำงานนะครับได้ทุกๆวันเลยเพราะมีทั้งหมดแปดตัวเนาะแปดสีแบบนี้
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ ใช่
match เข้ากับทุกชุดจริงๆและที่สำคัญบางทีทำงานเสร็จตอนเย็นครับอยากจะออกกำลังกายก็เปลี่ยนแค่กางเกงขาสั้นถอด
ค่ะ ค่ะ เออ
blazer ออกไปวิ่งก็ได้ฟิตเนสก็ได้โอ้โหตัวเดียวคุ้มมากๆเลยครับอืม
จริง ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเนื้อผ้าของเขานะคะ ระบายอากาศดีนะ ใส่แล้วสบายไม่มีตะเข็บด้วยนะคะแถมที่สำคัญถูกใจแม่บ้านคือไม่ต้องรีดนี
ครับ ครับผมนี่ส่บายมากๆเลยแล้วซื้อกับเราเนี่ยในราคาพิเศษจริงๆครับกับ Shopmania นะฮะเพราะว่าทุกคนซื้อไป
ค่ะ ค่ะ ได้ใช้แน่นอน
วันนี้มากับ Aerolite นะครับเซตใหม่สีใหม่นะมาทั้งหมดแปดตัวแปดสีแบบนี้นะครับสีดำสีน้ำตาลเข้มสีขาวนะครับสีน้ำเงินนะครับสีกรมท่าสีเขียวสีแดงแล้วก็สีเทาแบบนี้นะฮะจากราคาปกติ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
สองพันแปดร้อย บาทคุณไม่ต้องจ่ายครับจ่ายราคาเดียวเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทตกเฉลี่ยตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทเท่านั้
ค่ะ อู้ ราคาดีมากย้ำคุณผู้ชมค่ะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดเคยขาดตลาดมาแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นรีบโทรหาเรากันได้เลยค่ะ
น ครับ ถูกต้องครับ
ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ นะคะ หรือว่ามาที่ ไลน์ แอด แอส ไซ Shopmania ค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพการันตีโดย MCOT คะ
เอาละครับรีบโทร่เข้ามาเลยนะฮะอย่าช้านะหมดแล้วหมดเลยนะครับวันนี้ผมและแอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครั
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
บนี่รีบโทรเข้ามาให้ทันนะครับ